สวัสดีครับ
ใช่ครับ
ขอ ใบกำกับ
ออกแบบกำกับได้ไหมครับ
ขอใบกำกับ
ด้วยได้ จ๋า เออจ้าจ้าจ้า เดี๋ยวไปให้น้องตรงนู้นก็ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
ครับเอ่อบัตร
ดูไหนไง
เอาใบ
บัตรบัตรเครดิตครับ
เอาเครื่องโทรศัพท์ที่มาถ่ายเสียบใบลิงก์
เออเดี๋ยวถ่ายไปได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ได้
นี่ครับ
พันแปดห้าสิบ
ครับอ๋อ
เท่าไหร่นะให้
อ๋อรถ
ฮะ
รถ
พันแปดห้าสิบ
ขอบคุณครับ
อันนี้ฝากมะนาวน้ำผึ้งไปทานด้วย
รถ รถ อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวไปเขียนให้นะมะนาวน้ำผึ้งกลับบ้าน
ได้ครับอันนี้เก็บไว้ได้นานไหมครับ
เก็บไว้ได้นานไหมคะเก็บประมาณสองสามวันค่ะเพราะว่าทำใหม่เป็นน้ำมะนาวน้ำผึ้งแช่เย็น
ขอบคุณครับ
เอาครับ อุ้ยหน้าใสมากเลยอ่ะ
จริง ไม่เหมือนตัวจริงเลย
เออตัวจริงก็หน้าใสอยู่เฮ้ยแล้วมันมีนะ
อุ้ยน่ากลัวป่ะน่ากลัวป่ะ
เฮ้ยมีได้ไงอ่ะ
แฮ่
อุ้ยรู้จะกินแล้วว่า
อุ้ยกินกระเทียม
มังกรแปรงฟันก่อน ไอ้ไอ้นี่คือที่ที่เรามีเพราะว่า อยากมีบ้างอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
อยากมีบ้างอ่ะ ไม่คือ มันมีแล้วมันทุกคนต้องเสียตังค์ป่ะถ้าเสียตังค์ไม่ต้องไม่ต้องกดมานะฮะ
ไม่ อันนี้ไม่ใช่
ไม่ไม่มันจะมีไอ้มังกรเมื่อกี้ อุ้ยเหมียวเล็ก
ไปเอามารับเหมียวไปเมื่อกี้ ไม่จะบอกว่ามาไลฟ์เพราะว่าอะไร เปิดการมองเห็นให้หน่อยครับ
ใช่เพราะว่าคลิปล่าสุดสงสารมาก
ไม่แต่เราลง feel feel อยู่แล้ว
เท่าเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้คือ ลงเป็น feel feel ไงเพราะว่ามันไม่ได้มีแผ่นเสียงไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วเป็น
อ่าใช่ใช่ใช่
feel แบบ เป็น feel ไม่ได้ตั้งใจถ่ายแต่ว่าเอาคลิปมาแล้วก็ตลกดีก็เลยตัดเพลงใส่ลงไป
ไหนอ่ะ ใช่ใช่ครับเดินไปกันจริงๆด้วย ผม make sure อีกรอบหนึ่ง
ก็เลยแค่แบบตัดเพลงใส่ลงไปแบบตลกตลก
เฮ้ย คุณเห็น nobody nobody wants you เห็นยัง
เขาบอกว่าคุณสวยมากคลิปนั้นนะ
จริงเหรอ ผมได้ทุก character อยู่แล้ว เฮ้ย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 นี่คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
จะบอกว่า
แหม
เอ่อ มาไลฟ์เปิดการมองเห็นเฉยๆ แล้วก็ในในในข้อหาที่ว่าเวียดนามเราไม่ได้ไลฟ์ด้วย
อ่าใช่ไม่เพราะว่า
ก็แป๊บเดียว
จริงๆเราเซ็นไปแล้วแล้วไม่เราไม่มีเวลาขนาดนั้นด้วยไงใช่เราไป
ใช่อืม
ช้อปปิ้ง
เราไปช้อปปิ้งไม่แต่ว่าเราอยู่คืนเดียว
ใช่ใช่ใช่
เข้ามานี่สิ วันนี้เท่
อุ้ยเอ้ยอันนี้ดีกว่า
เราอยู่ร้านอาหารนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ต้องตามมาเพราะอะไรฝนตกแล้วก็เดี๋ยวกลับละ
ใช่เนี่ยพอคนมาปุ๊บเราไปเลย
อืม ใช่ คือเปิดการมองเห็นเสร็จปุ๊บใช่ปะเดี๋ยว เดี๋ยว วันจันทร์ลงคลิปเลยหนึ่งคลิป
ใช่
หลบจนเหนื่อยแล้วนะ
ไม่มันมันเป็นคลิปที่แบบว่า อยากทำ แต่ทำมานานละ อ้าว
ไม่มี
ไม่อันนี้อยากรู้จริงๆแบบว่าถ้าคนส่งอะไรอย่างงี้มาคือเขาคนคนดูเสียตังค์ปะ
ไม่รู้ไม่เคยทำเลยไลฟ์ที่เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
ไม่เคยไลฟ์ TikTok เลย
ไลฟ์ไม่ได้เดี๋ยวไปกดให้
จริงเหรอเอารวยนะเอากะรวยเลยอะ กะอยู่ตัวได้เลย
สิบบาทห้าบาท
มันมีหลายราคาเคยเห็นอยู่
ก็ให้แค่นั้นพอ
อ้าว
มีเท่าไหร่ก็ให้แค่นั้น
อืม ถ้าถ้าคุณมีสิบบาทคุณให้คุณคุณสิบบาทปะ
ไม่ผมให้คุณห้าบาทพอ
เห็นบัตร
เปลี่ยนบัตรได้ไหมครับ
คุณ ทำไมคุณทำงั้นอ่ะ
แล้วก็ขอถ่าย
คุณคุณ
อย่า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 โชว์ให้กล้อง
คุณพ่ออาจจะไม่ให้ใช้เงินครับ
ไหน
ถ้าเป็นบัตรใช้ไม่ได้
วงเงินเต็มแล้วหรือเปล่าใช้เงินเก่งนะเนี่ย เสียดายไม่ได้บอกตังลงมาไม่งั้นเดี๋ยวแจกให้ละ
ตั้งใจเปล่า
ปกติก็จะสแกนไง แต่ว่าโทรศัพท์ไลฟ์อยู่
แต่ว่าวงเงินไม่น่าเต็มนะไม่ได้ใช้เงินเลยช่วงนี้ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
หายแล้ว
พี่โก้ทำมาทำไม
นั่นน่ะสิ ตีแรงไปป่ะ ทุกคนว่า TikTok มองเห็นแล้วยัง
ผมเห็นแล้วเป็นคนดูเยอะ ไม่ปกติพี่ อันนี้คนดูปกติปะ
น่ารักจัง
ไม่นี่คนดูปกติปะ
ครั้งที่แล้วประมาณแบบ เจ็ด
เป็นหมื่นอะ
เจ็ดแสน
โอ้ใครอะ ใคร
หืม
ใคร ใครใครไลฟ์เจ็ดแสนอะ <laughs> เฮ้ยคนดูต้องหมื่นหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่มีแต่คนบอกให้ร้องเพลงโซดาป๊อป
อะไรจะ จะจะวางแขนเฉยๆ
สวยอะ
หมายถึงอะไรใช่ อุ้ย มีอีโมจิเขินด้วย
มันไม่เข้าไปเข้าไปนานจังเลยอะหรือว่าบัตรจะรูดไม่ผ่านอีกแล้ว
เดี๋ยวเขากลับมาแล้วปิดไลฟ์เลยกลับบ้านแล้ว
คือ พ่ออาจจะไม่ใช้เงินแล้ว ผมไม่มีบัตรเครดิตครับทุกคนผมใช้บัตรเครดิตพ่อ
แอป
จริง ไม่มีชื่อตัวเองเลยบัตรอะนอกจากบัตรประชาชนกับบัตรขับขี่
แอป เว้ย
อุ้ยติดโบ
นี่
ลุบ
เอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอันนี้มีสองอันได้ เอาเหอะ อ่ะ คือ เสร็จปุ๊บ ไลฟ์วันนี้เรียบร้อย
รูดผ่านไหมครับ ผ่านแล้ว
เซ็นให้ไหม
เอาเซ็นดิ
ล้อเล่นเซ็นไม่เป็น
สวัสดีครับ
ครับ
ถูกไหมคะ
ปิดปิดไป
อะไรนะครับ
ถูกเรียบร้อยครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ถูกแล้วครับ Nobody nobody but you
อุ้ยจะครบล้านไลค์แล้วตรงนี้ล้านไลค์ปุ๊บปิดเลยนี่เราครบแล้วตึงเรียบร้อย
ในร้านอะไรตรงไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อเหรอ
เวลาคนกดตรงนี้ โอเค ทุกคนเราเปิดการมองเห็นเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เราเช็คบิลเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา กลับบ้านกันแล้วนะครับ วันจันทร์เดี๋ยวจะลง TikTok รอดูกันด้วยนะ
เออ
จะได้ไม่โดนปิดกั้น
ใช่ เฮ้ยบุยปิดไงอะนั่นเหรอ